อ่าสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Katana Zero ใน part ที่ สาม กันแล้วนะครับผมจากคลับอันนี้เล่นเทปก่อนนะครับเราไปต่อกันเลยใน part ตตอนนี้ part เท่าไหร่นะสามสี่ใช่ไหม <laughs> เออ อ่า เรากลับมาที่บ้านนะครับ อืมติดเหมือนเดิม นะเดี๋ยวข้ามเอาไปโอเคนะครับผมเรากลับมาที่จุดที่เราค้างไว้เมื่อวานแล้วตรงนี้เราทำอะไรได้ไหมนอกจากนอนซึ่ง น่าจะไม่นอนเพราะว่ายังไม่ได้โซยชาเพราะงั้นเราก็โซยชากันซะก่อนทำอะไรอื่นไม่ได้เนาะ โอเค โซย อืม เสร็จปุ๊บเราก็นอน ไป ดูซิว่าฝันของเรานั้นจะมีอะไรเพิ่มขึ้น What เออช่างมันก่อนนะครับกลับมาที่เรื่อง ไปซ่อนตัวพวกมันแบบ โว้ What เหลืออีกเจ็ดวัน หมายความว่าอย่างไร ฮึ ไม่เข้าใจ เออ คือ เอ๊ะเอ๊ะงง โอเคคุยกับหมอก่อนก็ได้ยังไม่ต้องวิเคราะห์ อือฮึ คือเกี่ยวกับงานเมื่อคืนน่ะนะฉันไม่มั่นใจว่านายได้เอ่อ มันไม่รู้มันได้ผลยังไงไหม บางที นายน่าจะต้องตอบตอบคำถามให้ฉันสักหน่อยนะนายเริ่มใช้ปืนตั้งแต่เมื่อไหร่ เอ่ออิเล็กไอ ฉันไม่ใช้ปืนกับอิเล็กโตเฮดโดนยิงก่อนที่ฉันจะฆ่าเขาด้วย อะไรนะโดยใคร ไม่รู้ เออ งั้นก็ยังไม่ก่อน ตอนนี้นิวเมกาน่าจะปลอดภัยกว่าถ้าไม่มีพวกส่งยาข้างถนนพวกนั้น เอ่อ ใช่ยาตัวเดียวกับที่คุณให้ผมไหม อะไรนะ นายคุยกับอิเล็กโตเฮดเหรอ ฉันบอกนายไปแล้วใช่ไหมว่าห้ามคุยกับอิเล็กโตเฮด เขาว่ายังไง เขาบอกเรื่องยาที่มันฟังดูเหมือนของฉันกับ ทำไมคุณไม่อยากให้ฉันรู้เรื่องยาเอ่อ เออถามอย่างนี้ดีกว่า ถามมาล่างดีกว่า เอ่อเบื้องบนเนี่ยนะเขาไม่อยากจะเสี่ยงในการเปิดโปงอะไรก็ตาม เพื่อที่มันเอ่อมันจะส่งผลกระทบต่อเป้าหมายของเรา ว่าทำไมมีเบื้องบน ในฐานะคนธรรมดา นายควรจะเข้าใจนะ ว่านายเองก็ not privy to full detail นายไม่จำเป็นต้องรู้รายละเอียดทุกอย่าง พลังของฉันก็มาจากยาเหรอ ความสามารถดาบของนายเหรอ หรือว่า หมายถึงอะไร ไม่ ไอ้พวกนั้นก็คือที่นายฝึกสิ ส่วนเรื่องการคาดเดาแล้วก็เรื่องความเข้าใจเรื่องเวลาอะไรวะเนี่ย ใช่ มันเป็นผลข้างเคียงของยา เราเลยให้คนอื่นเอาไปใช้ เอามันไปใช้ในทางที่ผิดไม่ได้ เอ่อ เข้าใจไปก่อนก็ได้ ใช่ใช่ใช่โอเค ได้เวลายาแล้ว เอออไปก่อน อุ้ย เหมือนยามันแรงขึ้นหรือผมคิดไปเองวะ การบำบัดของนายกำลังไปได้อย่างราบรื่นเลย เดี๋ยวเราจะลดระดับยาลงในเร็วๆนี้ เออ สรุปยามันช่วยเหรอ แล้วก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องคุยกันก่อนออกจะก่อนจะออกจากไป ซื้อเขาเรียกนายว่ามังกรน่ะ เป็นความคิดที่ดีนะ แต่งานของนายเนี่ยนะ มองเห็นมากเกินไปแล้ว นายต้องในอนาคตเนี่ยนะ นายต้องทำให้มันแบบเงียบเชียบกว่านี้ ตอนนี้ไปได้แล้ว อืม ก็จะเดินมาดูที่โต๊ะอีกรอบ พร้อมกับ หาอะไรอยู่ไหม ไม่มี มันมันก็มีศัพท์ที่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันเว้ย <laughs> ศัพท์ยากฮะ ไม่ค่อยได้เจอหรอก โอเค งานอันนี้คือ เปิดออกมา ฟายูหยวนเหรอ ฟาหยวนอายุสี่สิบเก้านะครับผม political เอ่อ นักการเมืองเหรอ dissident ฝ่ายค้านเหรอ ฝ่ายค้านการเมืองแล้วก็เป็นคนที่ปล่อยข้อมูลรั่วไหลของ Red Act น่าจะเป็นชื่อ เออเคยอยู่ในเอ่ออยู่ในค่ายทหาร แล้วก็เป้าหมายต้องถูกกำจัดอย่างรวดเร็วที่สุด การสร้างความเสียหายโดยไม่จำเป็นห้าม แล้วก็ให้สเตลเข้าไปอย่างเงียบเชียบ พยายามอย่าให้เกิดการสูญเสียโดยไม่จำเป็น ทำได้ไหมชิบหายละอุ๊ยใครโทรมา อ๋อคนอื่นห้ามคนอื่นห้ามได้รับบาดเจ็บรับทราบกับ แล้วถ้าฉันไม่มีทางเลือกล่ะถามไปก่อน มันควรจะเป็นปฏิบัติการง่ายๆพยายามไม่ให้เกิดเรื่องนั้นขึ้น เข้าใจแล้ว ดีเริ่มดำเนินการได้ ห้ามฆ่าเว้ย โอเคแต่ผมโดนไฟส่องปุ๊บผมโดนเจอแน่เลยว่ะแล้วผมต้องไปทำยังไงผมต้องไปหลบตรงไหนเนี่ย ตรงไหนหลบได้อะ ถ้าอยู่ในความมืดก็คือมองไม่เห็น เฮ้ยหรือว่าเดี๋ยวนะ เนี่ยมันมีช่วงที่แสงหายไปอยู่ งั้นมันก็น่าจะอ่า แถวนี้ปะวะ <gasps> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ รอรอไฟมนมาแล้วเราค่อยค่อยเดินไปไฟปุ๊บไป อ่า เย้ ใจเย็นใจเย็น อุ้ยที่มันเสียเวลาเลยเนี่ย เออว่ะ อุ้ย โอเคโอเคโอเค หุย โอ้ห้ามฆ่าโดยไม่จำเป็นเหรอแล้วทำยังไงอ่ะ อ้าว what ไอ้พวกนี้ตายแล้วเหรอ เข้าได้ด้วยเหรอ อ้าว อุ้ย เขาแขวนคอตายกันน่ะ ไม่ใช่เขาแขวนคอตายกันหรอกแต่ทำไมเขาตายกันหมดเลยอ่ะ อุ้ย ผู้คุมก็ตาย ทุกคนตาย ไม่ตายหมดเลย แล้วหลอดเวลาอะไรหายไปแล้วครับเราถอดหูฟังด้วยแหละใช่ไหม เนี่ย โอ้เละทั้งคุก เข้าไปดูได้ด้วย ไม่ใช่เข้าไปดูเข้าไป อ๋อเหมือนเข้าประตูเฉย มันตายหมดเลย โอ้โหมัน ผมว่ามันคือเข้ามาแอบแน่เลยว่ะ ต้องมีอะไรให้เล่นแน่เลยเนี่ย อุ้ยเนี่ยอันนี้เขาก็ตาย โอ้โหเละเทะ อุ้ย นี่มันฟายวนนี่ ตัวเขายังอุ่นอยู่ มังกรเราล้อมแกไว้แล้ว What ยอมแพ้ซะไม่งั้นเราจะตอบโต้ด้วยกำลังเต็มที่ ชิบหายแล้วครับ ห้ามฆ่าใช่ไหม โจ้ย ได้อยู่ได้อยู่ คิดว่านะ เนียน เนียนอยู่หรอก เยอะ อืม อืม โอ้โห กลิ้งหลบตั้งนาน โอเค ไม่เป็นไร แต่พอเข้าใจอยู่ อือฮึ เข้ามาแอบ เดี๋ยวรอ รอไอ้คนนั้นมันหันไป โอเค แล้วก็ ตึกพึบ ทึบ อ่า อย่างนี้ไม่เห็นปะ ไม่เห็นสิ เออ ไม่เห็น โอเค โอเค เย้ย อุ๊ย ถ้า โอ้โห เอาฆ่าได้เหรอสรุป เอ๊ะ หรือเราไม่ควรฆ่าวะ มันไปได้เลยอะ เดี๋ยว วิดีโอ feed lost what โอเค ผมว่าผมลอง โอ้ มันมีให้ทำ มันมีให้ไอ้นี่ด้วยว่ะ หรือเราไม่ต้องฆ่าวะ เฮ้ย แต่ โอ้ มันทำมาแบบนี้ผมว่าเราต้องฆ่าแล้วล่ะ เออ แต่เราไม่ต้องฆ่าหมดดีกว่า เนี่ย video feed lost อะไรวะ อุ้ย ชุบแวบ นี่ไง ในกล้องวงจรทำอะไรได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้ อุ้ย เดี๋ยว โอ๊ะ เอาใหม่ก็ได้ รีบชิงดีกว่า นี่มัน มันไม่เห็นเฉยเลย อุ้ย โอ้ วิสัยทัศน์มันยิ่งแคบลง วิสัยทัศน์มันยิ่งแคบลงครับ เนี่ยมันแคบลง แต่เราก็ผ่านไปไม่ได้อยู่ดีปะ น่าจะต้องฆ่าเขาอยู่ดีผมว่า ขอโทษนะ ไม่รู้ละยังไง ถ้าเกิดว่า เออ เงื่อนไขมันไม่ตรงกับที่เราสร้างไว้ อ้าว การทำร้ายตำรวจเป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้ เอ้ย ยอมรับกันไม่ได้ เอาชิบหายแล้ว อันนี้เขานับด้วยเหรอ กลับบ้านและเตรียมตัวสำหรับภารกิจวันพรุ่งนี้ เอา ซะอย่างนั้นอะ ก็คือก็ไม่รู้เรื่องไง เฮ้ย ป๊าป๊าต้องการยาของเขา ต้องไปช่วย เอ่อ ไอ คิว ฮิก สัม คนเมาวะเนี่ย เมิน ฉันให้ขานายในตอนสงครามเลยนะ แล้วนายจะเดินผ่านอย่างนี้เหรอ นายติดฉันนะเพื่อน ฉันไม่ได้ติดหนี้อะไรนายทั้งนั้นน่ะ อะไรวะ โอ้โห มันด่าเลย ไอ้ราคาถูก แกทุกคนก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ พวกเราก็อยู่ในที่แบบเดียวกัน แต่แกมีเงินไง โอ้ยังด่าอยู่ เราน่าจะฆ่าพวกแกให้หมดซะ เอ่อ พูดพูดไปดีกว่า I receive a service medal <laughs> ฉันได้เหรียญกล้าหาญมา ไหนเอามาเบิง เฮ้ย นี่มัน <gasps> ของฉัน แกขโมยมันไปไอ้เวร ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนขโมย โอ้โห เอาคืนมา มึงอย่า ใครก็ได้ ช่วยด้วย โอ้ย เอาคืน ไอ้เวร ใครก็ได้ ช่วยด้วย ไม่ต้องหรอก ไม่จำเป็นคุณ ไม่จำเป็น ไม่ต้อง มัน มัน มันไม่จำเป็นอะ แต่มาคิดไปเงาเด็กนะตอนที่เราเห็นในฝันอะเงาเหมือนกันกับเด็กคนนี้เลยนะ เดินมาชนเราปะเนี่ย ไม่ใช่ อ่ะฮะ คุณอยู่นี่เอง คนเดิม เออ คือ เอ่อ มีคนบอกว่าให้คุณเอาหนูนี่มาให้มัน เอ๊ะ มันดูเหมือนหนัง เอ่อ ใครให้เนี่ย ไม่รู้อ่ะ หนูไม่รู้ เขาทรงผม ทรงผมเขาดูโง่ๆดีอ่ะ แต่ว่าเขาบอกว่าให้เอามาส่งให้คุณให้ได้ คือหนูดูด้วยได้ไหม เอ่อ ฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะ มันก็แค่หนังน่ะ น่าให้หนูเข้าไป ก็ ก็ได้ละมั้ง ไม่รู้เว้ย เจ๋ง นี่แกพูดเรื่องอะไร มันพวกมันใหญ่เกินไปแล้ว มันเอาไปเก็บ เอ้ย เราจะเอาไปเก็บไว้ไหนล่ะ น่า ไม่ต้องมาพูดเรื่อง model train เราก็แค่ What about model dinosaur? I don't need to also I don't need it เออ ไม่เข้าใจอ่ะ มันเกี่ยวอะไรวะ เอาเรื่องไดโนเสาร์เอาลองคิดดูสิเพื่อน คือ เออ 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 เข้าใจก็ได้ ใช่เพื่อน เราเนี่ยฝึกกันมาดี พวกเรารักเทรนโบมันแปลว่าอะไรวะ มีคนมาเคาะ เวรแล้ว ถ้านายเป็นตำรวจล่ะ มันกุ้ยยากันแน่เลยผมว่า หรือว่าคนส่งพิซซ่า เวอร์ เออเราต้องเสี่ยงกันหน่อยกับ Let me take the hit first เอ่อเราคงต้องเสี่ยงกันมันคือใครตอบวะเนี่ยเจ๋ง เอาโอ้โหเอามันบูท อ๋อหรือชื่อไอ้โมเดลไอ้เทรนเมื่อกี้อะไรมันชื่อยาหมดเลยเหรอโอ้ย เอ้ยไอ้นี่น่าคุ้นๆอะไรของมึงวะเนี่ย ฉันได้ยินมาว่ามีคนจัดปาร์ตี้อยู่ที่นี่ อุ้ย ฉันถามหน่อยใครอยากจัดปาร์ตี้นี่วะ เอ้ยเพื่อนจะ สงสัยจะเล่นแรงไปหน่อยละมั้งฮึ นั่นแกล่ะหึแกชอบปาร์ตี้ไหม อุ้ย เมื่อกี้มันอะไรอ่ะ เอ่อเอ่อมันไม่ใช่ของจริงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ก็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 ได้ถ้าคุณว่าอย่างนั้น หนูว่าหนูควรจะไปได้แล้วอ่ะบ๊ายบาย เพลงโง่ๆนี่มันอะไรอ่ะฮะ โอ้โหมันทรมานจับมัดเก้าอี้ได้โปรดหยุดแล้วทำไมเราต้องเป็นคนเลือกตอบด้วยวะเนี่ย เฮ้ยไม่เอานะเพื่อนเพื่อนนายเหลือแค่นายกับฉันเพื่อนนายวูบไปแล้วเราเพิ่งจะเริ่มต้นกัน นี่ฉันมีของขวัญให้นายด้วย มัน อยู่ระหว่างการผลิต ถ้านายเข้าใจแล้วนะคนล่าสุดเนี่ยโดนไปแล้วก็ยังพูดไม่ได้อีกเลย มันฉีดยาแล้วมัน เวลาจะค่อยๆคลืบคลานอย่างแน่นอนนายรู้สึกถึงมันไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันครีมอยู่นิ่งๆมันตัดนิ้วตัด โอ้ย อย่าเพิ่งร้องสิยังไม่ถึงกระดูกเลย กูลองแล้วอะ แล้วเมื่อ เมื่อกี้นายยังปาร์ตี้เมามันกันอยู่เลย ขอโทษไม่ฟังแล้ว เอ้ย นายไม่เห็นต้องขอโทษเลยนายไม่ต้องขอโทษฉัน ขอโทษเพื่อนบ้านนายสิที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องอ่ะ ฮะไอเนี่ยมันตำนานมีชีวิตเลยนะเว้ยยังคิดอยู่เลยว่ามันใช่ห้องข้างๆหรอไหม เขาไม่เคยจะหลับลงเลยเพราะพวกขยะอย่างแกน่ะฉันก็แค่มาเก็บขยะเท่านั้นเอง What เนี่ย อ่าตัดออกมาก่อนก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ part นี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันเนอะเพราะเดี๋ยวจะไปต่อ part หน้านะครับผมใช่ฟังดูแปลกๆแต่ก็ถูกต้องนะครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมสำหรับ part นี้สวัสดีครับ